ริมคลองคาเฟ่จัดจ้านย่านรังสิตเจ้าของร้านเป็นมิตรกับทุกคน มิจฉาชีพด้วยแหละครับแหม ปูมาขนาดนี้ <laughs> ผมนายอดิศักดิ์ เรือนรานนะครับ เพื่อนๆเรียกพี่หมีลุงหมีเชฟหมีนะครับเป็นเจ้าของร้านริมคลองคาเฟ่ครับ ริมคลองคาเฟ่คิดเองว่ามันคือคาเฟ่แต่จริงๆแล้วมันคือร้านอาหารตามสั่งที่สิงอยู่ในคาเฟ่ ที่เราเริ่มต้นคือเราอยากทำเป็นคาเฟ่ธรรมดาผมได้ไอเดียจากคุณแม่คือถ้าเราเป็นคาเฟ่ลูกๆอยากพาคุณพ่อคุณแม่มาเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะให้รองรับทุกเพศทุกวัยต้องมีอาหารที่มันคุมทั้งหมดวันไหนที่เราไม่มีอะไรทำเราเบื่อเราอยากจะไปนั่งปล่อยอารมณ์ผมก็จะไปคาเฟ่ไปที่อื่นไปคาเฟ่จนวันหนึ่งคิดว่าเราอยากมีคาเฟ่ที่เราไปได้ทุกวันเพราะฉะนั้น เราก็ต้องทำเอง ตอนแรกนะครับมันจะเป็นแค่เป็นมินิมอลปกติเลยเหมือนคาเฟ่ทั่วไปมีมุมเล็กๆน้อยๆด้านในอ่ะจะเป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกเราไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรเยอะนอกจากมีของมาวางนิดหน่อยเพิ่มเติมมีรูปมาติดอะไรพวกนี้นะครับด้านนอกผมกับแฟนคิดกันว่าเราจะต้องปรับกันตลอดคือตกลงกันไปว่าสี่เดือนปรับทีตั้งแต่มีชื่อเป็นเชฟหมีมาเพื่อนๆก็จะให้ของขวัญเป็นตุ๊กตาหมีที่บ้านเยอะมากซื้อเองบ้างเพื่อนให้มาบ้างตอนแรกๆที่เปิดร้านนะครับเราตุ๊กตาหมีมาวางกลายเป็นว่าลูกค้าชอบเขาเรียกกันเป็นคาเฟ่หมีไปพักหนึ่งพักใหญ่ๆเลยครับเด็กๆมาสาวๆมาก็มาถ่ายรูปกับตุ๊กตาหมีผมก็เลยซื้อมาเติมเข้าไปเรื่อยๆกลายเป็นร้านที่แบบหมีเยอะมาก ตอนแรกเราไม่ได้มีเยอะขนาดนี้ครับเราก็เป็นคาเฟ่ทั่วไปมีกาแฟมีนมชงมีชาแล้วเราเริ่มมีตัวเครื่องดื่มนมชงที่เป็นสีพาสเทลเป็นเมนูที่เราชอบตอนหลังก็เลยมีสีอื่นๆเติมเข้ามาอีกเรื่อยๆหนึ่งเลยที่มาแล้วลูกค้าชอบสั่งนมลุงหมีมีชาแม่หมี Daddy Bear เป็นพวกเครื่องดื่มชงที่เป็นสีพาสเทลที่เรามีเอกลักษณ์ของเราในเรื่องการแต่งท็อปปิ้งลองเอาท็อปปิ้งมาแต่งท็อปปิ้งที่เราใช้ตอนนี้คือเป็นท็อปปิ้งที่เราสั่งทำเป็นพิเศษใช้มัชเมลโล่สั่งทำขึ้นมาเป็นของเราเลยครับ เมนูอาหารสูตรจะเป็นต้นตำรับของคุณแม่ตุ๋ยเมนูตอนนี้ที่ ลูกค้าสั่งกันบ่อยมากจะเป็นพวกผัดไทยหอยทอดข้าวผัดของสองแบบที่เรามีจะเป็นข้าวผัดโบราณข้าวผัดริมคลองที่เป็นข้าวผัดที่ใส่ซีอิ๊วดำนะครับสองเป็นเมนูเป็นข้าวผัดรถไฟข้าวผัดรถไฟที่จะเป็นข้าวผัดสีชมพูจะเป็นใส่ซอสแดงแล้วก็มาม่าสุกี้ลูกค้าก็ชอบครับผม อาหารที่ร้านเราเรียกว่าเป็นจัดจ้านจะเป็นรสชาติที่เป็น original ของอาหารไทยรสชาติจะไม่ปรับให้อ่อนไปเหมือนจะเป็นคาเฟ่ทุกอย่างกะเพราเราตำเครื่องเองพริกแกงตำเครื่องเองแม่ผมยังตำเครื่องแกงมาให้อยู่เลยครับตอนนี้ ก็ทั่วไปคือเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาววัยทำงานฐานลูกค้ามีตั้งแต่เด็กน้อยที่มากับคุณพ่อคุณแม่อาม่ามากับลูกๆเกือบทุกวันนะครับ แน่นอนเจ้าของร้านหน้าตาดีครับไม่มีใครไม่บอกเลยครับ <laughs> อ่ะอาหารแน่นอนคืออาหารที่มันเป็นสูตรต้นตำรับของคุณแม่ลูกค้าบอกเลยคือมาแล้วอาหารอร่อยเครื่องดื่มมีเป็นร้อยเมนูเครื่องดื่มชงของทางร้านสีจะหวานแต่รสชาติจะไม่หวานอันนี้ลูกค้าชอบอของหวานเราก็จะมีพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆแต่งหน้าท็อปปิ้งต่างๆมีเยอะครับเราพัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับเรื่องเมนูอาหารเรื่องเมนูเครื่องดื่มเราพัฒนาขึ้นเรื่อยๆลูกค้าชอบและเรื่องการแต่งร้านที่ผมปรับตลอดลูกค้ามาเขาก็จะว้าวที่เราเราเปลี่ยนอีกแล้วแต่เขาได้มุมถ่ายรูปใหม่มาริมคลองคาเฟ่ไม่ผิดหวังแน่นอน ร้านริมคลองคาเฟ่นะครับจะตั้งอยู่บริเวณเลียบคลองหลังตลาดรังสิตครับจะอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนประชาธิปัตย์นะครับแล้วก็ใกล้ๆกับซอยสภ.ประตูน้ำจุฬาง่ายๆครับถ้าเปิดใน Google Map ปักหมุดมาที่ริมคลองคาเฟ่ได้เลยหมุดตรงแน่นอนครับร้านเปิดตั้งแต่เก้าโมงครึ่งถึงสองทุ่มครึ่งครับเปิดทุกวันครับผม มาอิ่มสุขอิ่มท้องอิ่มหมีกันที่ริมคลองคาเฟ่ครับแล้วพบกันนะครับผมขอบคุณมากครับ